น้นในเรื่องของการทำปริมาณให้มากทำให้ง่ายก็คือหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายคลิป เน้นย้ำเลยนะครับว่าสิ่งสำคัญคือการทดสอบสิ่งที่เราจะพูดกับคนดูครับ หัวข้อนี้ปัญหานี้ผลลัพธ์นี้ถ้ามัน work เราก็แค่ทำสิ่งนั้นเพิ่มนั่นเองถ้าจะทำปริมาณนะครับทำให้มันเป็นธรรมชาติเข้าไว้ เพราะว่าถ้าเราตั้งท่ายากเกินไป ผมรับรองเลยว่านะครับทำไปสักพักเราเลิก เราจะต้องทำปริมาณและทำให้มันสม่ำเสมอด้วยนะครับแถมเทคนิคอีกเล็กน้อยนะครับการที่ผมทดสอบหัวข้อที่ผมทำคลิปสั้นเนี่ยนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นอย่างหนึ่งก็คือผมทำคลิปสั้นเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันเกิดไวรัลคนดูชอบคนแชร์เยอะนะครับคนคอมเมนต์กันโครมครามโครมครามนะครับผมก็จะเอาคลิปสั้นนั้นนะเอามาขยายนะครับเป็นวิดีโอที่เป็นความยาว 10 นาทีเป็นต้น หรือว่านะครับผมจะเอาหัวข้อนั้นนะเอามาทำเป็นไลฟ์ก็คือไลฟ์ใน TikTok Facebook YouTube ไลฟ์ประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ว่าไป ถ้าเราสามารถสรุปเรื่องที่มันสั้นๆ ได้ให้เข้าใจภายใน 1 นาทีเนี่ยเราก็สามารถพูดขยายสิ่งนั้นเนี่ยออกไปไม่ว่าจะเป็น 10 นาที 2 ชั่วโมง 1 วันก็ได้เช่นกันนะครับ